สวัสดีครับ วันนี้กับร้านว.ออโต้เซอร์วิสอีกแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เราอยู่ในรถเฟียต้ากันนะครับ ปี 2013 คันนี้นะครับ นี่อาการ ไฟ คู่หูโดขึ้นครบเลยนะครับABS ลื่นตะไหล ไฟเบรกนะครับมาครบนะครับ ก็ตอนนี้กำลังลากกันอยู่นะครับรถวิ่งไม่ได้นะครับ เครื่องอะไรสตาร์ทได้ปกตินะครับ ให้เดากันนะครับว่าปัญหานี้มันมาจากอะไรนะครับ เข้าเกียร์แล้วรถไม่วิ่งเลยนะครับอาการนี้ นี่ต้องลากกลับนะครับ มารับรถจากลูกค้าไปนะครับผม ก็เป็น งานที่ว่าเพื่อนช่างแนะนำกันมานะครับช่วยมาดูแลให้หน่อยนะครับเราก็มาช่วยดูแล support ให้นะครับ ของงานเพื่อนช่างในทีมงานเรากันเองนะครับ มามีปัญหาอยู่แถวโคราชนะครับก็เลยเข้ามาช่วยดูแลแล้วก็รับรถลูกค้ามานะครับผม ปัญหานี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับแก้ไขได้ ไฟขึ้น4ดวง นะครับ นี่ให้ดูนะครับนี่โค้ดอยู่แค่นี้นะครับโค้ด สำหรับคนเป็นช่างคงจะเดาออกนะครับว่าอะไรมันเสียขึ้นแค่นี้ครับผม เกียร์วิ่งไม่ได้เหมือนกันนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะไปทำการแก้ไขที่อู่กันนะ ไปหาของรองก่อนอันดับแรกพอดีมีของเยอะอยู่ที่อู่จับใส่ก่อน ดูซิว่าจะวิ่งได้ไหม ลูกค้าท่านไหนที่ได้เห็นคลิปแล้วก็ไม่ต้องกังวลมากนะครับอาการไฟขึ้นแบบนี้นะครับบางทีเป็นเรื่องเล็กน้อยครับ เสียเล็กๆครับ เป็นอุปกรณ์เซ็นเซอร์นะครับเสียตัวนี้ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวไปทดสอบกันที่อู่เดี๋ยวให้ไปถึงก่อน ว่าเราจะจบงานได้หรือเปล่ากับเคสนี้แบบง่ายๆไม่ต้องไปคิดลึกนะครับ ไปก่อน โอเค ลูกค้ามีปัญหาเกี่ยวกับรถFord Fiesta ของท่านนะครับสามารถติดต่อประสานงานเรากันมาได้เลยนะครับในเขตจังหวัดนครราชสีมานะครับเรา service ให้ทั่วทั้งจังหวัดนะครับ ในเขตพื้นที่จังหวัดนครราชสีมานะครับติดต่ออู่ว.ออโต้เซอร์วิสได้นะครับซ่อม Ford Mazda นะครับ โทร 0956967554 นะครับติดต่อกันมาได้เลยนะครับ กันนะจะแก้ไขเรื่องง่ายๆก่อน ไม่ต้องไปคิดเยอะครับผม Ford Fiesta นะครับ ปี 2013 กันนี้ โอเคครับผมขอบคุณมากครับ ครับผมกับ Ford Fiesta นะครับปี 2013 กับอาการ ไฟโชว์ลื่นไถล ABS ไฟเบรกขึ้นครบเลยนะครับก็เราเจอปัญหาเลยนะครับเคสนี้ นี่ครับ สายขาดคาเห็นอยู่ตรงนี้เลย นะครับ Input Speed นะครับ Turbine นะครับ Input Speed Turbine นะครับ ตัวนี้ขาดสัญญาณเซ็นเซอร์เสียนะเดี๋ยวเราจะต่อให้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปลองกันว่ามันจะจบไหม ครับ ไม่ต้องไปวิเคราะห์ว่าโมดูล ABS เลยครับอันนี้ไม่ใช่แน่นอนครับเกียร์ไม่วิ่งด้วย ต้องไล่เช็คระบบสายไฟกันก่อนนะครับไม่ใช่อยู่ๆก็ไปฟันธงว่าเป็นโมดูล ABS นะครับ โมดูล ABS ซ่อมกันหลายตังค์นะครับ10,000 กว่าบาทนะครับแต่เคสนี้เรามาไล่ระบบสายไฟให้ก่อนนะครับเพราะว่าเอะใจอยู่ว่าฟ้องโค้ด Input Speed อยู่นะครับInput Speed Turbine นะครับก็เลยตัดสินใจเช็คสายก่อนดีกว่านะครับแล้วเราก็เจอ จบปัญหานะครับรับทราบตามนี้นะครับ ครับผมก็ตอนนี้เรามาอยู่ในรถ Fiesta ปี 2013 กันแล้วนะครับ กับอาการปัญหาไฟ ABS ไฟเบรกไฟลื่นไถลโชว์นะครับ เกียร์ไม่ยอมวิ่งนะครับตอนนี้เราได้แก้ไขแล้วนะครับก็คือเป็นที่สายสัญญาณเซ็นเซอร์นะครับ สัญญาณเซ็นเซอร์ Input Turbine นะครับเสีย ขาดอยู่นะครับก็ทำการต่อใหม่ตอนนี้ ตัดต่อสายใหม่เดี๋ยวจะไปลองวิ่งอีกทีนะครับว่า อาการเกียร์วืด จะมีอีกไหมเกียร์วืด รถไม่ยอมวิ่งนะครับผม เดี๋ยวลองดูกัน อันนี้มีเสียงกระพือหน่อยในรถนะครับก็เดี๋ยวต้องมาปรับตั้ง mark ใหม่หน่อยนะครับ ปรับตั้ง mark torque กันใหม่นะครับ torque หรือว่า ชุดแผ่นคลัตช์นะครับ อาจจะประกอบมาแบบผิด mark มานะครับแล้วทำให้มันกระพือทั้งคันเลยนะครับ เวลาเร่งเครื่อง ตอนนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะครับเดี๋ยว test วิ่งไปนะครับ ไม่มีไฟอะไรโชว์นะครับ ก็คิดว่า จบนะครับคิดว่าจบเคสนี้เพราะว่าเกียร์อะไรเปลี่ยนได้ปกติเลยตอนนี้ไม่มีปัญหาอะไรแล้ว จบได้แน่นอนนะครับ